เสื้อลายดอกกันบ้างที่ควบคู่มาจากควบคู่มากับเทศกาลสงกรานต์แบบนี้
อา
แต่ละพื้นที่ขายของดีกันคึกคักเลย วันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชม
อืม อา ค่ะ
เสื้อฮาวายลายดอกขายดีรับสงกรานต์ครับ ตอนนี้เขาบอกว่ายอดสั่งพุ่งโดยเฉพาะหน่วยงานราชการเกือบ หกสิบ ตัว คาดว่าช่วงใกล้ถึงสงกรานต์จะขายดีขึ้นไปอีกนะครับ ที่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าลายดอกนะครับริมถนนกัลปพฤกษ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พบว่าบรรยากาศจำหน่ายเสื้อผ้าลายดอกรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ เป็นไปอย่างคึกคัก มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาซื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งลูกค้าที่มาจากหน่วยงานราชการแล้วก็ประชาชนทั่วไป
ค่ะ
เพราะว่าหน่วยงานราชการเนี่ยเขาเขาส่วนใหญ่เราจะเห็นเนาะใส่เป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เป็นทีม
ซึ่งนางนิคมกองลุนนะครับอายุ หกสิบสอง ปีเจ้าของร้านเนี่ยท่านเองก็ได้มาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าลายดอกเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะ โดยในปีนี้ครับช่วงเดือนมีนาคมบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบ
อืม
แต่ว่าหลังวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเริ่มมีลูกค้าเข้ามาซื้อเสื้อลายดอกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหน่วยงานราชการก็สั่งกันรอบละ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเลยนะครับบางแห่งเนี่ยสั่งมากสุดถึง
โอ้โฮ
หกสิบ ตัว ส่วนลูกอ่าส่วนลูกค้าทั่วไปเนี่ยจะซื้อกันละคนละ สองถึงสาม ตัวอ่าอันนี้ก็เป็นเสียงของทางเจ้าของร้านเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ อืม
ว่าช่วงของเดือนมีนาเนี่ยยังขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่พอวันที่หนึ่งเมษายนเท่านั้นแหละใกล้มาในช่วงของเทศกาลสงกรานต์โอ้โหรับออเดอร์กันใหญ่ๆเลยนะครับและก็คิดว่า
ยังไม่ค่อยได้ ฉ่ำ ๆเลย
ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้จะขายดีขึ้นไปอีกนะครับสำหรับราคาจำหน่ายก็ยังคงเดิมยกเว้นไซส์ใหญ่ครับที่มีการปรับขึ้นเล็กน้อยโดยเสื้อเด็กจำหน่ายในราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทโอ้ราคาไม่แพงนะนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเอง
ค่ะ
ส่วนเสื้อที่ผู้ใหญ่ไซส์ปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และไซส์ใหญ่ สาม เอ็กซ์ แอล ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งปีนี้เองทางร้านสั่งเสื้อลายดอกเข้ามาจำหน่ายทั้งหมด สามพัน ตัว ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งหมดไปแล้วนะครับเลยก็ต้องนำอารอปีหน้านะครับโดยไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยเป็นที่นิยมมากที่สุดคาดว่าช่วงใกล้วันสงกรานต์บรรยากาศซื้อจะยิ่งคึกคักมากยิ่งขึ้นและยอดขายเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนเลยทีเดียวครับ
อันนี้แค่เอาบรรยากาศของที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็แค่ร้านเดียวนะ
ร้านเดียวนะเนี่ย
ยังมีอีกร้านอื่นนะคะ ที่มีความคึกคักเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าเสื้อลายดอกนี่คือ ในช่วงสงกรานต์นี่คือต้องใส่ห้ามพลาดโดยอย่างที่บอกไปว่าหน่วยงานราชการ
ห้ามพลาดเลย อืม
คือเขาใส่กันเป็นทีมอย่างที่คุณพัชระบอกไปคือหนึ่งละเขามีการจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระ หรือการรดน้ำดำหัวต่างๆ เขาก็ต้องใส่เสื้อลายดอกนะคะเพื่อเป็นแบบ
อืม
บ่งบอกถึงว่าเนี่ยช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วอืมก็ต้องมีการใส่นะคะ
สงกรานต์แล้วนะ อ่า
ก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ช่วงนี้ ก็จริงๆซื้อครั้งเดียวก็ใส่ได้หลากหลายปีเลย แต่ถ้าใครสะดวกอยากเปลี่ยนลาย เปลี่ยนสีสันก็ไปจำ เอ่อ เขาเรียกว่าซื้อในช่วงของปีนั้นๆ ก็ว่ากันไป
ใช่ครับเพราะว่าลายเขาก็มีอัปเดตมาตลอดทุกปีทุกปีเนาะอะไรเงี้ยสีสวยงามสีสันสดใสในอย่างคุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้ก็คือโอ้โห
อัปเดตตลอด
หลากหลายไซส์ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงมากจับต้องได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าซื้อราคาที่เยอะๆอะไรเงี้ยราคาอาจจะถูกลงด้วยซ้ำหรือเปล่าแม่ค้าอาจจะใจดีด้วยนะครับ
ใช่ราคาส่ง ค่ะก็ไปอัปเดตเสื้อลายสงกรานต์กันได้นะคะ